<coughs> หากใครอยากร่วมคอนเทนต์สนุกๆกับพวกเรานะครับในการร่วมกันทำคอนเทนต์เพียงแค่ขั้นตอนง่ายๆนะครับก็คือกดลิงก์ Discord ที่ด้านล่างนะครับแล้วก็แคปหน้าจอการติดตามด้วยนะครับเพื่อยืนยันว่าเป็น เอฟ ซี ช่อง FirstBlood แล้วก็รอการประกาศเรียกตัวในการทำคลิปด้วยกันนะครับตอนนี้ก็ดูคลิปให้สนุกกันนะครับอย่างนี้ต้องกดดัก เข้ามา เข้ามา อย่ามาร้องนะว่าฆ่าฉันไม่ได้ เนี่ย มวยต่อได้มาดิเจ็บตลอดทั้งเกมอะ ตัวอะไรวะ เราไม่ได้อยู่ safe zone ไหนเปิดกุญแจดูผีดิตัวแล้ว โอ้เย็ดเค Nurse โอเคไม่ได้เอากู ปั่นไฟดีกว่า ปั่นไฟดีกว่า ผมจะเอาพี่คนแรกเลยมาเลยระวังเครื่องไหลนะ เดี๋ยวพี่ระวังเครื่องไหลนะ ดูดูเดวิดคิงยังจุกอยู่นะอ่ะไปไม้หนึ่งแผ่นไง นี่อ่ะ two tap you know ทุกคนแล้ววันนี้ผมสะอึกด้วยไงไอ้เหี้ยผมกด stream อยู่แล้วมั้งผมผมสะอึกนี่ไงพูดทั้งขาดคำเลยเพราะมันจะสะอึก ชิบหายแล้ว ยุกไปสะอึกไป เฮ้ย เหี้ย ไอ้สัตว์สะอึก ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วสะอึกเล่นไป เออ แล้วผมเป็นคนสะอึกง่ายด้วยไง โอ้ ไอ้เหี้ยกูเล่นยังไงวะเนี่ยสะอึกไปเล่นไปเนี่ย อืม โอ้ย นอกจากกูเจ็บตอนหลังเกมไม่พอแล้วกูยังต้องสะอึกอีก โอ้ เวลาเจอ Nurse อย่าไปพับไม้ดิพับไม้ไม่ได้ ทะลุไม้มา โอ้ย อีกอย่างเรากระโดดข้ามไม้มันเพิ่มระยะตีของของ Nurse อีก โอ้ยสะอึก ทุกคนขอกินน้ำก่อนไม่ไหวละผมสะอึกไม่หยุดเลย โอ้ย เหี้ยจุกไปสึกไป โอ้ยใครก็ได้พิมพ์ในคอมเมนต์ทีว่า ทำยังไงถึงแบบหยุดหายสะอึกอะ มีไหม นอกจากเขาไอ้คำว่าตกใจเนี่ยตกใจไม่เคยหายเลยโอ้ย เหี้ย มันบิงติดไม้อะดิ เราก็ต้องไม่เราไม่เราไม่เราเลือกทางนี้อะนะให้เขาบิงติดตรงนี้มากกว่ามากกว่าตรงไม้ไม้มัน hitbox สั้นนิดเดียวเนี่ยเนี่ยหิน hitbox มันเริ่มเนี่ย โอ้ย ไอคิดว่าตรงหินมันยังโอเคกว่าเยอะเลยนะพับไม้อะ พับไม้ตัวมันสไลด์นะมันโดนเพิ่ม hitbox นะมันไม่ได้แบบว่าทำให้บิงบิงติดอ๋อ มันมาแล้วไอ้เหี้ย อืม แล้วกูปั่นต่อกูแข็งไง กูแข็งแกร่งดังหินผาถึงแม้กูจะสึกตอนนี้ก็ตาม การหายใจสามสิบนาทีครับเลิกหายโอ้ย สามสามสิบวิว่าไปอย่างในสามสิบนาทีผมว่าน่าจะอืดแล้วล่ะ เออ การหายใจก่อนแป๊บนึง เราปั่นไฟเสร็จแล้วค่อยหายใจต่อ เออค่อยดีขึ้นหน่อย แต่กูไม่อยากดึงอะเพื่อน รออยู่ข้างบนกูได้ดึงนะดิ กูรอเล่น วู้ฮู้ ดึงสั้นไงใครก็รู้ไอ้น้อง มึงดึงมันสักทีดิเฮ้ยกูจู้ให้อยู่อ่ะ โอ้โห การหายใจสิบวิดีขึ้น สงสัยทารามาม่าปลาป๋องวู้ฮู้ นั่นเครื่องน้ำไหลไม่พักเลย รออะไรคนต่างประเทศไว้ใจได้เลยเดี๋ยวพี่ปั่นเอ้ยเดี๋ยวพี่จูให้ให้พวกสามคนปั่นไปเลย เนี่ยพามาตรงนี้ไอ้ hitbox ยาวๆเนี่ยมันจะบิงติดเห็นปะ เนี่ย หย่อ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 แหม ตึงปะ ตึงปะทุกคน ไม่เอาเลยไง ขนาดจะตลอดเกมมา อ๋อหลงหลงหลง คุณรู้จักทัวร์ญี่ปุ่นซะแล้วปั่นไฟกันโหด แล้วก็ปั่นสามไงตำรวจไม่จับด้วยซ้อนสาม วันนี้ทำ challenge เลยไหมเล่น perk เจ็บตลอดทั้งเกม ทุกตาไม่ไม่ไหวละไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว รี cooldown Dead Hard ก่อนต้องเดิน เอ้า เสร็จแล้วว่ะโอ้โหนี่กับพริบตา มันเพิ่งแขวนได้สอง phase อะดูคิดดูไงมันก็ไม่แปลกหรอกที่ผมเล่น killer แล้วผมแม่งแขวนสองสามทีคือแม่งเครื่องเสร็จแล้วอะ แล้วผมก็เปไม้ไง นี่ยังไม่สนด้วยนี่อ่ะ ได้คะแนนกล้ามาสามสิบห้า <laughs> เฮ้ย มึงรีบเปิดประตูไปไหนวะน่ะ เรียบร้อย โนวันน่าจะอยู่ตรงนั้นนะ ไอตัวข้างล่าง เพราะผมเห็นโทเทมอยู่ กูเจ็บตลอดเกมอยู่แล้วอ่ะ กูควรดึงไหมวะ แต่ผมมีหลุดฮุกอะ ถ้าผมดึงปุ๊บ ถ้ามันตีผม แปลว่าผมจะได้หลุดฮุก กลัวกุญแจดีกว่า อย่า อย่า โทเทมนั้นหรือเปล่า ใช่เหมือไร ใครแกะโทเทมนี้ไป เรียบร้อย ล้มลงไปนอนกับพื้น กูฮิว ให้กูฮิวดิ เออ กูฮิวไว จะเอาเสียงร้องให้เนิร์ดบิงตีมถูกไง ขับเครื่องด้วยโนวันอีกแล้ว <laughs> ญี่ปุ่นเขานิยมโนวันอยู่แล้วอ่ะ เขาเขารู้ว่าว่าเขาปั่นไหลกันอ่ะ โอเคไป เดี๋ยวกูหาโนวันให้ เอ๊ะ ไหนว่า ท่ออยู่นี่วะทุกคน ถ้าผมดึงได้ปุ๊บ ผมจะได้หลุดฮุกใช่ไหมพอผมหลุดฮุกปุ๊บ ผมก็จะออกท่อได้ง่ายสบายๆ ไปกูล้มให้เพื่อน กูล้มให้ กูล้มให้ กูใช้คิวสามร้อย ใช้ใช้คิวสามร้อยใส่ให้ โอ้สภาพพวกมึงเล่นเนาะ กูเดินผ่านด้วยไง กูเรียกไง เฮ้ยทำไมไม่เสียงหัวใจอะ ไม่ได้เสียงหัวใจอะ ลงมา ไป ไปกันให้หมด กูต้องประคองเลี้ยงเป็นพี่เลี้ยงเด็กเลยเนี่ย ตัวนึงไหนวะ เอ้ย ออกไม่ได้หรอ อะไรของมึงอ่ะพับไม้อะไรของมึง ไป ไปดิ ไป ไป มึงไป มึงจะซิกแซกทำไม มึงไปดิ ไอ้เหี้ย มึงซิกแซกทำเพื่ออะไร การให้ขนาดนี้ ไง จะตอนนั้นเกมแต่ก็แต้มดูดีที่สุดในจักรวาลมาเวล